กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เปิดศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 4 ด้าน
ประกอบอยากที่จะทำ
เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม
วันนี้ผมก็มาพร้อมกับคณะ
2557 ที่ผ่านมา พลเอกดาพงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเปิดศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 4 ด้าน ณ โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบึงกิว หรือบึงจิ๋ว ตำบลธงธานี และตำบลบึงนคร อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายสมศักดิ์ จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พลเอกเอกชัย จันทร์ศรี ที่ปรึกษารัฐมนตรี นายสุนันท์ อรุณนพรัตน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรี นายเสรีโสภณ ดิเรกรัตน์ รองปลัดกระทรวง ผู้ตรวจราชการกระทรวง อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ตลอดจนผู้บริหารระดับสูงในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้แทนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นักเรียนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานจำนวนกว่า 500 คน โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบึงกิว หรือบึงจิ๋ว ตั้งอยู่ณตำบลธงธานี และตำบลบึงนคร อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด พื้นที่บึงประมาณ 1,260 ไร่ โครงการแห่งนี้เป็นหนึ่งในโครงการตามแนวพระราชดำริที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำเริ่มเข้าไปฟื้นฟูพื้นที่แหล่งน้ำบึงกิว โดยทำการปรับปรุงพื้นที่ การก่อสร้างอาคารระบายน้ำ ทางเข้าน้ำถาวร บันไดปูน สร้างคันดิน ทางเชื่อมคันดิน และร่องน้ำรอบคันดิน ครอบคลุมพื้นที่ 979 ไร่ ตั้งแต่ปี 2553 จนถึง 2555 รวมระยะเวลา 3 ปี ทำให้พื้นที่ดังกล่าวสามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นจากเดิม 2.02 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น 4.86 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งผลให้มีพื้นที่ชลประทานเพิ่มขึ้น มีน้ำเพียงพอในการอุปโภคบริโภค และส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ รวมทั้งยังสามารถเป็นพื้นที่แก้มลิง บรรเทาปัญหาอุทกภัย และภัยแล้งของประชาชน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เชิงระบบนิเวศอีกด้วย สำหรับกิจกรรมภายในงานในครั้งนี้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำ ได้เปิดศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 4 ด้าน โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแบบอย่างให้ประชาชนได้เห็นรูปแบบการดำเนินงานของหน่วยงานที่ให้ประโยชน์อย่างแท้จริง ทั้งนี้ศูนย์เรียนรู้ดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบึงกิวหรือบึงจิ๋ว มีพื้นที่จำนวน 18 ไร่ อยู่บริเวณใกล้วัดป่าปรางกู่บ้านสัง นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์น้ำและรู้คุณค่าของกรมทรัพยากรน้ำ กิจกรรมเครือข่ายปลูกพืชน้ำรอบบึงกิว กิจกรรมทหารพัฒนาคืนความสุขให้คนในชาติ กิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การแข่งขันพายเรือยาว องค์ความรู้ปลูกป่าชุมชน บัฟเฟอร์โซน และแหล่งอาหารชุมชน ฟู้ดแบงก์ องค์ความรู้ด้านหญ้าแฝกและดิน องค์ความรู้การจัดการน้ำในชุมชน จัดนิทรรศการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบึงกิว หรือบึงจิ๋ว จากหน่วยงานในพื้นที่ และหน่วยงานภายในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม